สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาขอแชร์มุมมองในกระทู้พันทิปกันสักหน่อยเนาะ อ่า มีเพื่อนๆพันทิป อ่า ก็ได้ตั้งกระทู้ไว้นะครับว่าหากชีวิตเลือกได้นะครับ จะทำงานประจำกันไหมคะ อืม นะครับ สมมุติถ้า ถ้าชีวิตเลือกได้เนาะ ชีวิตเลือกได้ ถ้าไม่มีภาระ ไม่มีอะไร อะไรที่จะต้องเป็นห่วง ครอบครัวสุขสบายแล้วนะ ไม่มีหนี้สิน อ่ะ มีเงินใช้จ่าย อ่ะ มีเงินใช้จ่ายชีวิตประจำวันตามปกติโดยที่ไม่ต้องทำงานแลกเงินมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม มีอิสระ มีอิสระน่าจะเป็นในเรื่องของเรื่องเวลานะ ถ้า ถ้าอันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่า อ่ะ มุมมองนะว่าอะไรที่ อะ อะไรก็ตามที่บังคับให้คุณต้องทำงานประจำอยู่ อะไรเงี้ย อะไรก็ตาม หรือว่าถ้าเลือกได้ จะเลือกงานประจำหรือว่าจะเลือกหาอะไรทำที่เป็นของตัวเอง เพราะอะไรเงี้ย ต้องบอกงี้ว่า อ่า ถ้าส่วนตัวนะครับ อันนี้เป็น เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะ ถ้าผมเลือกได้นะ ผมจะเลือก อ่า อย่างที่เงื่อนไขตามที่เจ้าของกระทู้ อ่า ได้ ได้เกิดมาเนาะ คือถ้าเลือกได้ผมเลือกที่จะไม่ทำงานประจำดีกว่า อืม แต่ด้วยความจำเป็นเนาะ เออ ว่า เออ เราทำงานประจำเพราะเราต้อง อ่า มีเงินดงเงินเดือน เราเพื่อที่จะมาดำรงชีวงชีวิตอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเมื่อมีช้อย มีทางเลือก เอาจริงๆนะ ผมพร้อมออกเลยนะ ออกจากงานประจำเลย สิ่งที่เราได้ ได้เลยนะครับ เราได้เรื่องของเวลาครับ ทรัพยากรเวลาเราจะกลับคืนมา อิสระในเรื่องของเวลา นั่นคือท่านผู้ ท่านผู้ชมเพื่อนๆ ผมบอกได้เลย ทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป และไม่มีวันที่จะผลิตเพิ่มได้อีก นั่นก็คือทรัพยากรในเรื่องของเวลา เวลาสำคัญมาก ทรัพยากรในโลกนี้นะครับผม อ่า น้ำมงน้ำมันเงินทอง เออ ก็หาได้นู่นนะ แต่เวลานะครับ เพื่อนๆครับ เวลาเป็นทรัพยากรเดียวที่ไม่สามารถย้อนกลับมาใช้ได้อีก พลาสตงพลาสติก เออ ยังรีไซเคิลได้ใช่ไหม แต่เวลามันหมดไปแล้วหมดไปเลยนะครับ เพื่อนๆ สิ่งที่งานประจำ งานประจำได้จากเราไป นั่นก็คือเวลา อ่ะ มาตรฐานเลย แปด ชั่วโมงต่อวัน นั่นแหละ เราเป็นทาสของเวลา อันนี้ไม่ใช่ไลฟ์โค้ชนะ ผมบอก ผมมองในมุมที่ว่า ผมก็ทำงานประจำอยู่ ผมยังออกจากงานประจำไม่ได้ เออ เพราะมันเป็นเรื่องของความจำเป็นว่า เออ ผม ถ้า ถ้ามันมีตัวเลือกอ่ะ อ่า ถ้ามันมีตัวเลือกว่า เฮ้ย ถ้าคุณมีตัวเลือกว่า คุณสุขสบายแล้ว คุณไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินแล้ว มีเงินพอกินพอใช้ ยามเจ็บป่วยก็มีเงินรักษาตัวอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ถ้ามีตัวเลือกแบบนี้นะ ผมเลือก เลือกที่จะไม่ทำงานประจำ ดีกว่า เออ ส่วนตัวนะ ส่วนตัวนะ เพราะผมต้องการทรัพยากรเรื่องของเวลา ผมจะเอาเวลาไปทำอะไร เวลา ผมอยากเอาเวลาไปทำในสิ่งที่ผมอยากทำจริงๆ บางคน งานที่ทำอยู่อาจจะแบบว่า มัน มันอาจจะไม่ตรงใจ เอ่อเลยทีเดียวแต่ก็ต้องทำเพราะว่ามันเป็นงานใช่ไหมมันเป็นงานเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำ เออที่เราจะต้องทำแต่ การที่ทำในสิ่งที่อยากทำนะครับ มันคนละเรื่องกันก็คือว่าเรามีความสุขใจไปด้วยแต่แต่ถ้าเพื่อนๆแบบว่าสุขใจกับการทำงานตรงเนี้ยก็ก็อีกเรื่องนะสุขใจอันนั้นเพราะว่าเจอตรงเจองานที่ตรงกับใจอันนั้นอีกเรื่องนึงแต่แต่ในมุมผมอะก็คือว่าผมอยากจะทดลองทำอะไรหลายๆอย่างด้วยคือ พอเรามีอิสระเรื่องเวลามากขึ้นทรัพยากรเวลามากขึ้น เราก็จะมีเวลาสร้างผลงานให้กับตัวเองอย่างผมเนี่ยเฮ้ย อยากไป ใช้ชีวิตแบบยูทูบเบอร์แบบว่า ไปเอาตัวรอดในป่าทำคอนเทนต์เอาตัวรอดในป่าไป อ่า ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวท่องเที่ยวไม่ใช่หรูสวยหรูนะท่องเที่ยวแบบติดดินอะแบบว่า เที่ยวขาลุยอะไรอย่างเงี้ยเออก็อยากทำนะครับอยากทำคอนเทนต์โซเชียลอะไรอย่างเงี้ยให้คนติดตามอะไรอย่างงั้น สนุกสนุกอยากทำอยากทำช่องทำอาหารผมผมอะเป็นคนที่ทำหลายช่องมากเออช่องทำอาหารช่องท่องเที่ยวช่อง เอ่อรีวิวสินค้า ไอ ที อะไรเงี้ยมีสิ่งหลายอย่างที่ผมอยากทำมากๆในโลกเนี้ย คือมันมีสิ่งใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่ผมอยากจะลองทำดูอ่ะ เอออยากจะลองทำดูเขาบอกว่าผลวิจัยนะเพื่อนๆเชื่อไหมผลวิจัยที่ฝรั่งอ่ะที่ที่ต่างประเทศเขาเขาบอกว่าเขาถาม เอ่อคนที่ใกล้จะตายวัยชราที่ใกล้จะตาย ใกล้จะเสียชีวิตอ่ะใกล้จะตายถึงวาระสุดท้ายเขาบอกว่า เอ่อเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เขาบอกว่า สิ่งที่ เขาไม่เสียใจในสิ่งที่เขาทำลงไป ทำทำอะไรก็แล้วแต่ลงไปผิดพลาดบ้างเอ่อถูกบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง แต่เขาจะเสียใจมากในสิ่งที่เขายังไม่ได้ทำคิดแต่ยังไม่ได้ทำนั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ผมว่า ถ้าผมสละจากงานประจำได้นะโอ้โหผมจะมีเวลาคือผมคิดในหัวแล้วเฮ้ยแม่งอยากลองทำนู่นทำนี่อยากเป็นบาริสต้าอยากไปเรียนทำนู่นทำนี่เฮ้ยอยากไปเรียนปั้นโมเดล อยากไปเรียนศิลปะดนตรีอายุเยอะแล้วเฮ้ยอยากไปเล่นดนตรีอยากไปทำอะไรที่มันบ้าๆบอๆ ที่แบบว่างานประจำเราไม่มีเวลาพอที่จะไปทำอะไรอย่างนั้น ใช่ไหมถ้ามีเหลือกินเหลือใช้อ่ะ เอาจริงนะส่วนตัวนะผมเลือกที่จะมีอิสระ ที่จะไปหาทำสิ่งใหม่ๆ นะครับโอเคถ้า ใครเพื่อนๆท่านใดที่มีแบบว่าเฮ้ย ฉันทำงานประจำอ่ะฉันฉันโอเคเพราะว่าฉันทำงานได้ตรงใจตรงกับสิ่งจริตของฉันสิ่งที่ฉันอยู่เอ่อทำงานตรงกับสิ่งที่ฉันชอบพอดีเนี่ยแต่บอกได้เลยว่าน้อยนักที่จะได้ทำแบบนั้นเนาะมันก็มีนะแต่มันก็ไม่ใช่มันไม่มีใครที่ทำได้ อ่า ไม่มีใครที่จะทำอะไรนะ ทำงานงานกับสิ่งที่ชอบอะตรงกัน นะครับงานกับสิ่งที่ชอบตรงกัน ได้ตลอดใช่ไหมบางคนเรียนเรียนจบมาก็ยังทำงาน ทำในสิ่งที่ไม่ได้เรียนไม่ได้จบมาโดยตรงก็มีใช่ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนคนอื่นเรียนเรียนวิศวะบางคนก็เฮ้ยไปทำนู่นทำนี่ไป ทำอะไรที่มันไม่ใช่สิ่งที่เรียนมา เพราะว่า ชีวิตมันคือการเรียนรู้ครับ ผม คือมนุษย์สิ่งหนึ่งของมนุษย์ก็คือว่ามนุษย์เป็นสิ่งที่ไม่ได้อยู่กับที่ครับ อืม มันมันเหมาะอย่างงานประจำอ่ะโอเคนะตอนนี้มันก็มีเรื่องของ เอ ไอ หุ่นยนต์มาทำเนี่ยเขาก็เอาหุ่นยนต์พวกเนี้ยมาทำสิ่งที่น่าเบื่อให้สิ่งที่คนทำอ่ะ สิ่งที่คนทำแล้วรู้สึกน่าเบื่อให้หุ่นยนต์มันทำงานแทนคนก็ไปทำงานในส่วนที่มันเป็นศิลปะอะไรคอนเทนต์อะไรไม่รู้อะงานที่มันสร้างสรรค์ อะไรอย่างนั้นเนาะอ่ะในมุมผมนะงานประจำนะครับคุณต้องเป็นทาสของเวลาไม่ใช่เฉพาะแปดชั่วโมงนะเพื่อนๆครับไม่ใช่เฉพาะแปดชั่วโมงนะคุณต้องรวมถึงเวลาคุณเดินทางไปด้วยยิ่งอยู่ในกรุงเทพนะ เจอรถติดสองชั่วโมงอ่ะอย่างน้อย เออต่อ สองชั่วโมงขากลับฝนตกอีก สองสาม ชั่วโมง ชีวิตวันๆคุณอะ อยู่ตรงนั้นอะ ใช่ไหมแต่ด้วยความจำเป็นอะผมก็ยังออกจากงานประจำไม่ได้แต่ถ้ามีทางเลือกอะผมไปเลยผมไม่คิดมากเลย ส่วนตัวนะผมไม่คิดมากเลย ผมผมพร้อมไปเลย เออผมพร้อมผมพร้อมออกจากงานเลยผมมีอะไรหลายอย่างที่ผมอยากทำมากเฮ้ยแม่งอยากทำดนตรีอยากไปฝึกดนตรีอยากไปเกากีตาร์อยากไปทำ vlog เป็นยูทูบเบอร์ไอ้ท่องเที่ยวอยากไป cast เกม มันเอาจริงๆมันมีอะไรหลายอย่างที่อยากจะทำ หลายอย่างมากนะครับหลายอย่างมากอันในมุมผมนะผมอาจจะเป็นแบบแนวที่แบบว่า adventure หน่อยเออชอบทำอะไรสิ่งใหม่ๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเฮ้ยอยากเป็นบาริสต้าเอ้ยไปเรียนก่อนเออไปทำนู่นทำนี่อ่ะมีถ้ามีเวลามันจะได้มันมันมันสนุกกับการที่เฮ้ย ได้ไปลองทำสิ่งใหม่ๆอ่ะ เอาจริงนะ อันนี้ส่วนตัวนะครับอ่าเพื่อนๆอาจจะ อาจจะถ้าถ้าคนที่ทำงานประจำนั้นอาจจะติดในในส่วนของ safe zone ก็ได้เออชอบ ชอบอะไรนะชอบในเรื่องเอ้ยเอ้ยอยู่งานประจำอาจจะมีเรื่องของสังคมสังคมอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ส่วนตัวผมผมไม่ไม่ค่อยชอบสังคมเดิมๆไงแบบว่าอ่ะเราออกไปข้างนอกสมมุติว่าผมไปทำเกี่ยวกับ คอนเทนต์ท่องเที่ยวเงี้ยผมก็ได้ไปพบปะผู้คนใหม่ๆใช่ไหม พบปะผู้คนใหม่ๆมากมายใช่ไหมครับ นั้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ มันมันได้ทำนู่นทำนี่ เอ้ย อยากจะทำสวน เฮ้ย อยากจะไปทำบ้านดินน่ะ อยากไปขุดปลา อยากจะทำเป็นเกษตรแบบครบวงจรแบบว่าเป็นบ้านกระต๊อบเล็กๆ แล้วมีระบบ เกษตรทันสมัย เอออย่างเงี้ยผมก็อยากทำใช่ไหม มัน เอาจริงๆครับเพื่อนๆ ยิ่งยุคนี้นะ ยุคนี้มีอินเทอร์เน็ตนะ มันหาข้อมูลทำนู่นทำนี่ โอ้โห มันสนุกมาก เอาจริงมันสนุก จริงๆนะ ถ้ามีเวลา ผมบอกได้เลยนะ ทรัพยากรที่แพงที่สุดที่มีค่ามากที่สุดที่ใช้แล้วหมดไปนะครับ แล้วกลับมานำมาใช้ใหม่ไม่ได้ นั่นก็คือทรัพยากรเวลา เวลานี่ สำคัญมาก นี่แหละ ถ้าผมหลุดจากงานประจำได้ทรัพยากผมจะได้ทรัพยากรที่มีค่านั่นก็คือเวลา นั่นแหละครับ เพื่อนๆที่ผมจะมาแชร์มุมมองเพื่อนๆนะครับ อืม อ่าก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ